เก๋ชลลดาโดนหมายเรียกข้อหาบุกรุกหลังเข้าไปช่วยสุนัข 44 ตัว สืบเนื่องจากมูลนิธิได้รับร้องเรียนว่ามีเจ้าของสุนัขจำนวน 44 ตัวแถวนิมิตรใหม่ ได้กระทำผิดต่อสวัสดิภาพสัตว์ โดยทางมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรานำสุนัขป่วยทั้งหมดจำนวน 44 ตัวมารักษา และได้ส่งสุนัขสุขภาพดีที่นายอรรถพลเป็นผู้เลือกออกมาจำนวน 8 ตัว ภายใต้ข้อตกลงในหนังสือที่ทำขึ้นให้เจ้าของได้ดูแลต่อไป สำหรับความคืบหน้ากรณีดังกล่าว นางสาวชลลดาเมฆราตรีหรือเก๋พิธีกรนางแบบ นักแสดง และประธานมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรา ร่วมด้วยนายพีรบูลเจริญวัย ประธานองค์สวัสดิภาพสัตว์ หรือ The Hope Thailand พร้อมทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.นิมิตรใหม่ หลังถูกออกหมายเรียกกรณีเข้าไปช่วยเหลือสุนัขกว่า 44 ตัว ที่บ้านแห่งหนึ่งในซอยนิมิตรใหม่ 40 เขตคลองสามวา เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่กลับถูกนายอรรถพลแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันบุกรุก มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เก๋ชลลดาเปิดเผยว่าก่อนเข้าไปช่วยเหลือสุนัขในบ้านดังกล่าว ได้ขออนุญาตเจ้าของสุนัขแล้วว่าจะเข้าไปช่วยเหลือสุนัขอย่างไรบ้าง ซึ่งทางเจ้าของสุนัขเองก็อนุญาตให้เข้าไปดำเนินการ โดยมีพยานและตำรวจอยู่ด้วย ไม่ได้เข้าไปโดยพลการแต่อย่างไร สุนัขทั้งหมดได้ตรวจร่างกายและรักษาอาการป่วยต่างๆ ยืนยันว่าตนไปด้วยเจตนาที่ดีอยากจะช่วยเหลือ และนำไปตรวจสุขภาพ จากการที่เจ้าของอาจจะดูแลไม่ทั่วถึง จึงทำให้ตนเองไม่เข้าใจว่าทำไมภายหลังเจ้าของสุนัขจึงมาแจ้งความดำเนินคดีกับตนและพวก วันนี้จึงมารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ และจะแจ้งความกลับดำเนินคดีกับเจ้าของสุนัขในข้อหาทารุณกรรมสัตว์ด้วย ด้านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 3 เปิดเผยว่าจะต้องสอบสวนเพื่อดูเจตนาของคู่กรณี ซึ่งเบื้องต้นก็พบว่ามีเจตนาดีทั้งคู่ คือเจ้าของก็รักสุนัข ในขณะที่เก๋ชลลดาก็อยากจะช่วยเหลือสุนัขที่ถูกปล่อยปละละเลย ซึ่งข้อหาบุกรุกก็ต้องพิจารณาว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนหรือไม่ในการเข้าช่วยเหลือสุนัข พนักงานสอบสวนจะดูที่เจตนาเป็นหลัก เพื่อสรุปว่าจะสั่งฟ้องในชั้นพนักงานสอบสวนหรือไม่ต่อไป